วิดีโอแล้วบ่ เข้าวิดีโอแล้วบ่ ช่วยซะนี่
แล้วก็เว้าไปทั่วเนาะ เที่ยงแล้วก็
ใส่บักพริก
ไข่มุกถอย
น้ำอยู่ไหน
ว้าย ว้าย คือหยัง
มันก็ว่านะครับค่ะ
เห็นบ่
เห็น
ล้างมือยังอีก ไปจับยังมา คือล้างแต่มืออยู่นี่
อะไรลูก มันเป็นบ้านเขา มันแม่นหรอก มันขึ้น
โอ้ย คนหน้าเพิ่นได้ ผมก็บ่เคย
อย่าตำแหลกหลายล่ะ
แต่ว่าผมเคยเห็นหน้าเพิ่น เพิ่นนั่ง
เอาเผ็ดบ่
เผ็ดนิดเดียวนะ
ฮะ
ล้างมือให้หนูหน่อย
ล้างแล้วจุ่มเลย จุ่มเลย ไม่แกะเสื้อขึ้นก่อน
ฟันบักถั่วก็บ่เป็นเนาะ
บ้า อย่าว่า
คือตำหลายแท้เนาะ
เอามันหลายคนมันไง
โอ้ย ทำไมมาลงตามกับเพื่อน ฮะ
แล้วว่าเอามานำมึงหั่น ถามอยู่ว่าบอกหยัง วันลุงตำลางบ่
ตำนี่แหละ แต่สู้กล่องได้มีกู เห็นที่อะไรอีกแล้ว บ่เห็นหน้าคนเลย บ่ มีการดมพร้อมบ่ กะสิแหละตัวจังจะไปขายของคนเนาะ
ปลาแดก
สวยแจ้ง
บ่แม่นซ้ำจังซี่บ่ทายออกบ่เอาประมาณ ไม่มีปัญหาคนบ่มีคนบอก
เห็นหนอดตะไคร้เห็นหนอดแตงโมเห็นหนอดมา เห็นหนอดรถอีตุ๊กแตก
อันนี้อะไร
ผงชูรส
ซีรส
อย่าใส่หลายเด้อหัวสิโลน
ใส่หลายใส่หลายเด้อนะคะ
หัวมันสิโลนน่ะ
น้ำปลาอยู่ไหนน้ำปลา
น้ำปลากะสิงั้นตัว
ไม่ได้น้ำปลามาเหรอ
น้ำปลากะสิเอามาอยู่ตัว
น้ำปลามีอะไรภาษา
กะซ่ามีแต่ขนมของเด็กน้อย
อ๋อคือไม่ได้น้ำปลามา เนี่ย ไม่เอาน้ำปลามาบอก เอา เก็บแกะมาเลย
เห็นหอพ่ออย่าแตกกินน้ำครับ แต่กระสือให้มีสวยไหมตู้เนาะ
เลี้ยงเด็กมาเด็ก
แซ่บหลายบ่ ตำเร็วๆอยากกินนะ
เอาชิม แล้วก็ ใส่
เฮ้ย บ่ไหวเลย
มีหัวใจใส่ว่าแบบ
เหลือไป อ้าว
ไม่ขาดเสีย
ขาดข้างแกงให้กัน
บ่ได้กินเฮียบ่กิน อีพ่อต้มมาม่าอีหลากินเนี่ย
มันลง
เห็นหอดอยู่กบตักน้ำ
เสร็จแล้วจ้า ใช่ไหม
กะสิเผ็ดตัวแต่ละยังเผ็ดเนาะ แต่ว่าอย่าใส่หลายหัวมันสิโลน แม่ต้มมาม่ากินเนี่ย ซูมใส่กระดาษดิ แต่ว่ามันเป็นกระสาด น่ากินมาก ไหลไปทั่วที่ไปเลยนี่กูซูมไปกันนี่ไป หยุด คันหยุดคลิปบอกเด้ออย่ากู